จากหนังสือนักขายนอกกรอบครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่าปัจจุบันโลกเราเนี่ยเกือบ 100% ที่อยู่ในวงจรของการซื้อขายประเภทสินค้าอุปโภคและบริโภค เรื่องเสียเงินเนี่ยมีอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับ คงไม่มีการแลกเปลี่ยนข้าวของเครื่องใช้แบบสมัยโบราณแล้วกระมัง แม้กระทั่งเด็กเกิดวันแรกยังต้องใช้เงินเลย เกิดใช้เงิน ตายก็ยังต้องใช้เงินจริงไหมครับเพื่อนๆ และในหนังสือเนี่ยได้บอกไว้ว่า โอกาสที่ผู้ซื้อเนี่ยจะตัดสินใจ เขาดูจากอะไรบ้างครับ ถ้าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยคนใดที่เป็นนักขายนะครับ ที่ทำงานเกี่ยวกับบริการการขายสินค้า ไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามก็สามารถนำบทเรียนนี้ไป ปรับใช้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดได้นะครับ แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสที่คนเราเนี่ยจะตัดสินใจในการซื้อของของเพื่อนๆเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อของเนี่ยข้อที่1นะครับมาจากการบริการที่ดีเยี่ยมครับ แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถึง 68% เลยนะครับ ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญมากก็คือมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆนะครับ ถือว่าเป็นข้อหนึ่งเลยนะครับ บริการที่ดีเยี่ยมครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อสินค้าของเราเนี่ยมาจากบริการดีเยี่ยม 68% มากันที่อันที่2เกี่ยวกับคุณภาพสินค้าครับ เกี่ยวกับคุณภาพสินค้าเนี่ยความสำคัญยังต่ำลงมาจากบริการเลยนะครับ คุณภาพสินค้าเนี่ยลูกค้ามองว่ามีเพียง 14% เองนะครับคุณภาพสินค้าผ่านไปมาอันที่3ก็คือ ลูกค้าเนี่ยมักจะเทียบกับที่อื่นนะครับ อย่างเช่นไปซื้อห้างสรรพสินค้าที่ห้างนี้ก็จะไปเทียบกับห้างข้างเคียง หรือว่าห้างที่ว่าบริเวณใกล้เคียง ที่อื่นราคาถูกกว่าเนี่ยประมาณ 10% เองครับที่ลูกค้าจะเปลี่ยนใจ ที่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเราเป็นนักขายเนี่ยเราจะมาอ้างว่าอุ้ยเพราะที่นู่นราคาถูกกว่า เขาเลยไปซื้อที่นู่น อันนี้ก็ถ้าในหนังสือเล่มนี้ก็คือเขาหมายถึงการบริการครับ การบริการนั้นมาก่อนเลยอันดับแรก มาต่อกันที่คุณภาพสินค้า และอันที่3ก็คือที่อื่นราคาถูกกว่าเนี่ย 10% ส่วนอีก 8% ที่เหลือเนี่ยก็ด้วยปัจจัยอื่นๆนะครับที่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อสินค้าของเราเนี่ยด้วยปัจจัยอื่นๆเพียง 8% นั่นก็หมายความว่า สมมุติว่าผมเป็นลูกค้า ผมจะตัดสินใจซื้อของของคุณเนี่ย อันดับแรกเลยคือคุณบริการดีไหม 68% ต่อมาผมก็มาดูที่คุณภาพสินค้าประมาณ 14% แล้วผมก็มาดูว่าที่นี่ถูกหรือแพงกว่าที่นั่น ตรงเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์เพียง 10% เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเป็นนักขายมืออาชีพ ก็ให้เห็นความสำคัญอันดับแรกนะครับ ก็คือบริการที่ดีเยี่ยมครับ เราจะเห็นได้จากไหนครับ เราลองศึกษาจากการที่เราเนี่ยเข้าร้านสะดวกซื้อดูนะครับ อันนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเนี่ย ค่อนข้างจะพูดจาไพเราะฉาฉาน เป็นการบริการลูกค้าดุจพระเจ้า เปรียบเสมือนพระเจ้า อันนี้คือวลีเด็ดอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะที่ทำให้การขายของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้ผลกำไรกอบโกยกำไรเนี่ยได้เป็นจำนวนมากเนี่ยก็มาจากการบริการที่ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นแล้ว นี่คือไคลแม็กซ์ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นนักขายนอกกรอบที่ดีก็จงเป็นดัง 4 ประการนี้นะครับ ข้อที่ 1 คือบริการที่ดีเยี่ยม 68% คุณภาพสินค้า 14% ที่อื่นราคาถูกกว่า 10% และอื่นๆ 8% ให้ยึดปัจจัยนี้เอาไว้นะครับ แล้วเราเนี่ยจะเป็นนักขายที่มีบริการที่ดี และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับสำหรับวันนี้ 814EFM ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ